สวัสดีครับมื้อนี้พบกับช่องบ่าวแม็กเด้อครับ มื้อนี้มาดูเจ้าKobelco SK200 ขุดโคกหนองนาโมเดลครับ การทำงานเปิดบ่อครับ พอ ขับเองครับ ส่วนรถผมยังซ่อมอยู่ครับ วิธีการเปิดบ่อครับ ขึ้นดิน ทางเดียวเพื่อสร้างบ้านครับ อยู่ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ คันนี้ ได้5สิย่าง6 ปีแล้วครับ การทำงานยังกิ๊กเหมือนรถใหม่อยู่ครับ อย่าลืม ฝากกดติดตามกดแชร์ นำเด้อครับ ขุดในนาข้าวเลยครับ โครงการ พัฒนาแหล่งน้ำ ของจังหวัดสุรินทร์ครับ เปิดบ่อมื้อแรกครับฝนตกกำลังเซา ดินอยากสิอมน้ำจักหน่อยครับ ดินเหนียว ในนามีแต่น้ำครับต้องสูบน้ำออก จั่งสิขุดได้ ดินจนติดปุ้งกีแมคโครครับ เสร็จจากนี้ไปขุดต่ออยู่ ตำบลสาขุดครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นโครงการที่ พัฒนาแหล่งน้ำให้ชาวบ้านครับ ตามรอย ในหลวงรัชกาลที่9ครับ เกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ ฝากช่องบ่าวแม็กนำเด้อครับเพิ่งเปิดช่องใหม่ครับกำลังหัด เฮ็ด YouTube วิธีการไล่ดินออกไปครับ อย่าให้ดินมันอั่งเข้ามาหาโตรถเจ้าของครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆ คือฝนสิตกครับมื้อนี้ ฝนตกสองสามมื้อกำลังได้มาเฮ็ดครับมื้อนี้ ต้องสูบน้ำออก น้ำเต็มนา ก็คลิปต่อไปเดี๋ยวลงให้พี่น้องติดตามนะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกของผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามนำเด้อครับ ขอบคุณครับ